ชื่อประทุมมาศแสงสีน่ะเขาบอกเต้ยอย่างนี้น่ะ
ใช่ไอ้เล็กมันชื่อปทุมมาแสงสี
อ้าว
ชื่อเล็กปทุมมาศแสงสี
ของแม่ป้าเนี่ยใช้แสงสีแต่ของพ่อเนี่ยแก้วปือ
อืม อืม
แล้วตอนนี้แจ้งตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าแจ้งแสงสีหรือแก้วปือเพราะมันนานแล้ว
แสงสีใช่ไหมเออนั่นไง
ใช่
นั่นไง พี่ลิน
ไงเป็นเนี่ย
ไม่ต้องร้องไห้เหรอดีใจเหรอ
ไม่ใช่ ฉันอยากเจอมันตั้งนานแล้วไม่ใช่
อยากเจอหลานน่ะเหรอพี่ลิน
มีมึงที่นี่คนเดียวแล้วทั้งตระกูล
ใช่อยากเจอมากเลย มาแสงสีใช่เลยตอนนี้ว่าตอนแจ้งเนี่ยไม่รู้ว่าแสงสีหรือแก้วปือมันมีสองนามสกุลอันนี้แสงสีคือของแม่ ของพ่อก็คือแก้วปือ ใช่เลยใช่แน่นอนเลย
ถ้าจะให้ตามหาอีกเล็กหนึ่งที่ข้อมูลตรงกันทุกจุดเหมือนเล็กประทุมมาศคนนี้ เต้ยว่าคงไม่มีแล้วล่ะครับท้ายที่สุด ก็ต้องยอมรับว่าเธอคนนี้แหละ คือเล็กประทุมมาศแสงสีแม่ของพี่ปลาคนที่เราตามหาจริงๆแม้จะเป็นคนที่เราเจอกันตั้งแต่วันแรกที่ลงพื้นที่ตลาดกม. 11ยอมรับครับว่าเราเดินผ่านและเห็นเธออยู่ปลายตาจริงๆไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคำตอบของเราในวันนี้นะครับ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า